สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรนะครับ วันนี้บ่าวศักดิ์ศรีก็สิพามาเบิงพี่น้องมาเบิงไอ้วิธีการจัดการเนาะครับเนาะสวนปาล์มในคันแท่นาเนาะครับเนาะ อ่า ครับสวนปาล์มในคันแท่นาก็สิดกด้วยครับพี่น้อง ซ้ำพี่น้องเห็นนี่แหละครับผม หมากก็เต็มข้ออยู่ครับ ก็สิมีตัวผู้น้ำแน่ครับเป็นเรื่องธรรมดาครับของการเฮ็ดปาล์ม เกิดว่าปาล์มขาดข้อในบางช่วงนะครับเนาะ นี่ก็สิมีดีนะครับ เจ้าของสวนเพิ่นไอเดียดีแห้งเนาะครับเนาะมีการเก็บทางปาล์มที่แปลกที่สุดเท่าที่บ่าวศักดิ์ศรีเคยเห็น คือเพิ่นเก็บทางปาล์มไว้ ข้างคันนานะครับ ห้ามปาล์มทั้งเบิดไว้ข้างคันนาเพื่อขยายหากมันเนาะครับเนาะและคันแท้คันแท้หน้านี่ สีสะอาดสะอาดเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็กำลังแนมหาเจ้าของสวนเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะ สันเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีพาไปหาเจ้าของสวนเพิ่นก็เด้อครับพี่น้องกำลังตัดไปใหม่ๆนะครับป้าไปทำความหูจักกับเจ้าของเพิ่นแล้วก็สุดยอดไอเดียนี่เป็นจังได นะครับ เดี๋ยวเราไปพอกัน เลยครับพี่น้อง โอ้งามแห้งพี่น้องเนาะ ปาล์มน้ำมันอยู่นี่งามแห้ง โอ้ฝุ่นพ่อแล้วครับเจ้าของสวนเพิ่น ครับสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับโอ้
โอ้เฮ็ดอิหยังนี่เฮ็ดอิหยังนี่
โอ้แตงปาล์มครับผม
โอ้ปาล์มงามครับเนาะครับ
ครับแตง ออกแน่ครับแตงให้มันมันหกครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับไอ้
โอ้ผมวัดครับ
โอ้อยู่บ้านใดครับผม
ที่บ้านแคมใต้ครับ
อ่าตำบลบ้านแขมอำเภอพิบูลเนาะครับเนาะ
ครับผม
จังหวัดอุบล
ครับผม
ไอ้เฮ็ดปาล์มมานี่จักปีครับผมนี่
เอ่อน่าจะอยู่ประมาณคร่าวๆประมาณห้าปีครับ
โอ้ประมาณ
ห้าปีกว่าๆประมาณครับ
ห้าหกปีเนาะครับ ประมาณนี้เนาะรุ่นนี้
ครับผมครับ ครับ
เอาเฮ็ดทั้งกันแท้ตัวนี้ครับแม่นบ่
ครับเห็ดไส้คันห้าครับ
อืม
ปลูก
ผสมผสานไปกับนาข้าว
ครับผม
โอ้ข้าวก็เฮ็ดได้ปกติตัวนี้ครับไอ้
ได้อยู่ครับ แต่พอต้องแต่งใบมันออกเพื่อเขา บ่
บ่บ่ปกเขาบ่ห่มเขา
ครับ ครับผม
โอ้ต้องแต่งใบออกน้ำเนาะครับเนาะ
ครับ บ่เอาออกแค่ปลายๆมันนิดๆหน่อยๆครับ
โอ้บ่ต้องตัดออกหลาย
ครับพ่อบอกให้มันมันมันโกงใบมันโกงลงให้หน้าแห้งครับ
โอ้สำหรับผู้ใดย่านว่าเขามันสิอยู่ในโฮมในหยังโปวดก็หลักการง่ายๆไอ้วัดเราบอกว่าให้แค่ตัดปลายมันออก
ครับ ครับ ครับตัดปลายออกครับ
ก็ปกติเนาะครับเขาก็เก็บผลผลิตได้ตามเป่า
ครับผม ก็ซ้ำเก่าอะครับ ก็พอได้บางทีก็
ไอ้ปลูกพันธุ์หยังนี่
บางทีก็ได้หลายอยู่ครับ
ได้หลายอยู่บ่ปาล์มนี่พันธุ์หยังคือมาโดกคักแท้
เอ่อมันพันธุ์สุราษฎร์บ่ครับ
พันธุ์สุราษฎร์บ่ครับนี่
ครับ
โอ้ยหมากมัน เพราะมันอยู่ปักไต่ครับพี่น้องมึงติล่ะ คุณนะครับหมากมันมึงติล่ะ ผู้ใดที่กำลังศึกษาอยากปลูกสังกันแท้นะครับ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกปาล์มแปลงใหญ่บันแขมนะครับ นี่ครับพี่น้องหน่วยใหญ่ขนาดโอ้ย
เขามาเบิ้งเลยครับ
ครับเฮาอยู่ในกลุ่มอยู่ได้หน่อยเนาะ
ครับอยู่ในกลุ่มครับ
ครับพ่อน้องยางเบิ่งเนี่ยนะคือมางามบักแท้
ใช่ครับ
แปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่จัดการบริหารได้ได้ดีเยี่ยมแห้งนะครับผมผมบ่เคยเห็นแปลงใดจัดการได้ดีซ้ำนี้ในเรื่องของคันนามาก่อน อาจอาจสิความงามความหมากดกอาจสิบ่สู้บางบางแปลงนะครับแต่ว่าความสะอาดความเป็นระเบียบครับยกให้เป็นที่หนึ่งครับเป็นอันดับหนึ่งนี่ครับผู้ใดปลูกปาล์มก็สิได้งามแนวนี่ครับภาคอีสานเฮาเด้อครับจังหวัดอุบลครับตาแน่ลูกพี่ <laughs> อ้ายเราก็นะครับเนาะเฮ็ด
ถ้าค้างออกเพื่อ
ปาล์มนี่เฮาบ่ต้องเฮ็ด เฮาบ่ต้องเฮ็ดคู่มือบ่ไอ้วัดเฮ็ดคู่มือบ่หรือว่าเฮามีเวลาไปเฮ็ดแนวอื่น
เอ่อเฮ็ดเฮ็ดทีเดียวมันก็มันได้โดนนะครับ
โอ
ประมาณสักเอ่อห้าหกเดือนเฮาค่อยมา
้ มาแต่ง
ทำความมาแต่งใหม่ครับ
ไอ้หมากปาล์มนี่มันดกแนวนี่ไล่บ่ครับหมากปาล์มถึงกันแท้น่ะ
ครับผมมันจะเป็นไปเรื่อยๆครับ
โอ้ย
ถ้ามันใหญ่กว่านี้สูงกว่าในกว่านี้มันก็สิหมากใหญ่ไปเรื่อยครับ
โอ้ถ้ามันได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวอย่างต้นทางนั้นก็ได้ครับ
โอ้อยู่ทางฝั่งนั่นเนาะครับถ้าได้เจ็ดแปดปีคือจังทางของเพิ่นเนาะ
ครับผม ครับผม
โอ้ของเพิ่นเจ้าของเพิ่นมาผมก็สิมาถ่ายอีกอยู่มาเบิ่งให้อีกอยู่
ครับ ครับเพราะตอนนี้มันบ่ทันโดนครับ
โอ้แต่ว่าก็มีรายได้อยู่ครับรายได้ประมาณจักบาทครับเดือนหนึงครับอ้าย
อ่าประมาณหมื่นกว่าบาทกับสองหมื่นนี่แหละครับ
โอ้ยรายได้ดีตัวนี้เนาะ
เพราะว่า ปามบ่หลายครับ
เฮ็ดข้าวเคยได้ปานนี้บ่ครับเดือนหนึงนี่
บ่ครับ <laughs> ปีนึงเนี่ยนี่ไปขาดทุนอย่างเดียวครับ
<laughs> มาเฮ็ดตัวนี้ผสมผสานนี่ก็ดีเนาะครับข้าวก็ได้กินเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม ผสมเฮ็ดไรหน้าส่วนผสมไปนั่นแหละครับ
โอ้คันแท้ก็คันแต่กี้มันเป็นคันแท้ใหญ่บ่ครับปลูกปาล์มนี่
บ่ครับ
คันแท้บ้านเฮาที่เฮาเฮ็ดสมัยก่อนเลยบ่ครับ
ครับผมคอยดันพอเขาปลูกแล้วคอยตบดินตบดินเข้ามาครับ
อ๋อ
ค่อยๆตบเข้ามา
นี่บ่อ้ายเฮ็ด
ครับผม
จังไดคือได้แนวคิดมาเฮ็ดให้มันเป็นแปลนแนวนี้บ่เคยเห็นมาก่อนเด้ครับ
เฮ็ด อ๋อเฮ็ด เพื่อความสะดวกสบายของเจ้าของน้ำครับแล้วก็
โอ้ ย
ที่เราเข้าอ่าหว่านปุ๋ยหรือใส่ปุ๋ยคอกมั่งหรือใส่ปุ๋ยเคมีเขาก็ใส่ง่ายครับ
ใช้ง่ายอู้ผมผมบ่เคยเห็นมีผู้ใดเฮ็ด
ครับ แล้วก็ฝนตกมันก็บ่ไหลลงไป
อ้ายเอาอีหยังมาปักนี่
เอ่อกะของเขาแหละครับกะงาปาล์มครับ
โอ้เป็นเป็นง่าปาล์มเลยบ่ครับนี่
ครับผมเวลามันเน่าใหญ่เอ่อย่อยสลายมันก็สิไปพร้อมกันเลยครับ
โอ้ยผมบ่เคยเห็นผู้ใดเก็บง่าปาล์มแบบสีมาก่อนครับนี่นี่รายแรกของกลุ่มเลยเด้ครับที่เฮ็ด
มันก็สิละลายเป็นปุ๋ยพร้อมกันเลยครับ
โอ้ส่วนมากเขาก็สิตัดให้ฮกอยู่นี่เนาะอ้ายเนาะเหยียบเหยียบถูกหนามมัน
ครับผม ครับผมเดี๋ยว
แต่อ้ายนี่เป็นแนวคิดที่ได้มาแต่ไสเนาะแนวคิดนี่หรือคิดเองบ่นี่
คิดไปเองแหละครับเพราะว่าไปเห็นมันแปลนดีกันเลยเฮ็ดไปเรื่อยครับ
โอ้ยพี่น้องปลาศักดิ์ศรีบ่เคยเห็นดีๆนะครับผู้ใดที่เฮ็ดแปลงในลักษณะแนวนี้แล้วก็ดูแลง่ายแล้วก็การหว่านปุ๋ยการย่างเข้ามานี่บ่แม่นย่างเข้ามาในบ่แบบเฮาไปชมสวนสวนนั่นสวนนี่ที่มันเป็นสวนผลไม้นะครับสวนปาล์มปกติก็สิเหยียบน้ำมัน
ครับตัวนี้ยังบ่ทันได้ไอ้ทำความสะอาดอยู่ครับแบบนี้
โอ้ปกติเฮาต้องเอาออกบ่อ้าย
ครับผมเอาออกครับเพราะว่ามันกินปุ๋ยหลาย
โอ้ ครับ
เอาตัวที่มันเอ่อ อยู่ข้างในครับ ออก
โอ
ข้างนอก้เอาไว้ก่อนครับ
ข้างนอกก็ไว้ก่อนบ่ค่าได้เอาไปปลูกอีก
ครับผม
อันนี้ตัดไปขายบางเหิงนี่อ้าย
ก็ได้ขยายพันธุ์ เมื่อนี้แหละครับ
โอ้เพิ่งตัดไปขายมื้อนี้
ครับผม
อุ้ยสปอเฮาบ่เห็นปาล์มสุกเนาะเขาว่าซั่นนี่ภาพที่สวยงามกว่านี้แฮงได้นี่พี่น้อง ที่เฮาบ่เห็นปาล์มสุกนี่อ้ายเพิ่นเพิ่งจะตัดไปขายเด้อครับพี่น้อง
ครับ ตัดไปเมื่อนี้แหละครับ
ครับเดือนหนึงตัดจักเทื่อครับผม
สองเทือครับ
สองเทื่อเนาะครับเนาะ
ครับ
ไกลอยู่บ่มองขายอ้ายอยู่นี่
บอครับประมาณอ่าสามร้อยเมตร
<laughs> โอ้ยมันสะดวกสบายครับเนาะครับประมาณสามร้อยเมตร
ครับครับ ครับผม สามสี่ร้อยเมตร
เวลาตัด เวลาตัดไปนี่ตาสั่งก็มาตรฐานเนาะครับอยู่นี่เนาะ
ครับครับ
ถือว่าดีเติบอยู่ราคาก็คือที่โอเคอยู่หรอกเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับ
โอ้มีหมองซื้ออยู่ไกล นี่นี่ครับผมสิมาให้เบิ่งภูมิปัญญาในการเฮ็ดของอ้ายเพิ่น นอกจากสิตัดแต่งแล้วโอ้ผมมักแฮงนะครับของไอ้วัดนี่คือ ผู้ใดสิเอาไปเป็นแบบอย่างนะครับเบิ่งเบิ่งวิดีโอเบิ่ง YouTube ของบ่าวศักดิ์ศรีแล้วก็ เอาไปเฮ็ดได้เด้อครับผู้ใดคิดว่าปลูกปาล์มนี่มันยากมันเฮ็ดให้มันรกนี่
อืม
โอ้ยดีแฮงผมบ่เคยเห็นเลย การใส่ อิหยังก็อ้ายนี่ไอ้ง่าปาล์มแม่นบ่นี่ที่เฮ็ดนี่ครับ
ครับ ครับผม กระโซนมากแหละครับ
ตอนแรกผมว่ามันอ้ายเอาไม้ไผ่เด้
บอครับไม่ไฟไม่ไผ่ครับไอ้อันนี้มันมันย่อยบ่บ่ทอกันนะครับ
โอ้มันย่อยบ่เท่ากัน
ครับผม ให้มันให้ให้มันย่อยซ้ำกันไปเลยนะครับ
เดี๋ยวมันสิ โอ้
มันสิได้เป็นดินเป็นปุ๋ยเป็นหยังไปเลย
เป็นดินถ้ามันย่อยก็เป็นปุ๋ย
ครับผม
เทื่อหน้าอ้ายก็เอามาถมกันขึ้นไปเรื่อยๆโอ้เฮาเอาสิเอากันแท้ใหญ่อีกกว่านี้อีกอยู่บ่ครับนี่
แม่นครับ เอ่อนาสิอยู่ประมาณเอาเขาอีกนิดนึงครับ คือเอาขึ้นมาประมาณนี้ครับ ซ้ำกันนี่แหละครับ แต่ว่าต้องเอาทั้งพุ่นเขามา
อ๋อ ครับ
ครับผมเอาเสียเอาดินเขามาถมตัวนี้ครับให้มันเป็นปุ๋ยย่อยเร็วๆครับ
โอ
ถ้าเขาตากจังซี่มันย่อยซ่า
้ มันนานย่อยว่าง่ายๆซะครับ
ครับผมมันน่านย่อยครับ
โอ้อ้ายมีเทคนิคดีแฮงนะครับพี่น้องบ่แม่นอัน เรียนจบปริญญามาพุ่นเด้ครับในด้านความคิดนี่ล่ะครับภูมิปัญญา เนาะครับเนาะเฮาบ่ต้องไปเรียนดอกในใบปริญญามาฟังอ้ายเลาเว้า เอาแนวนี้หนูก็บ่กวนตัวถ้ามันแปลนแล้วนี่
ครับ บ่ครับ
แต่กี้มันรกนี่หนูนี่
หนูครับถ้าเฮาเอาไอ้ใบมัน ว่างอยู่แนวนี้หนูสิเข้ามาอยู่ครับ
โอ้
เข้ามาอยู่แล้วมัน
นี่บ่ครับสมัยโบราณ
มันมันขึ้นหากครับ
โอ้มันกินหากินหยังเฮา
ครับผม มันเจาะหากมัน
ครับ ห่วยผมสิไปไต่หนูอยู่ไสคือซั่นพุ่น
<laughs>
<laughs> เบิดหม้องไต่เลย เขาก็ยังงามโอ้ย
ตัวนี้ยังบ่สุกแห้งครับนี่
อับโอ้ตอนนั้นบ่ทันพอตัดบ่ครับซ้ำนะ
บ่ครับ เอาให้อีกจักหน่อยครับเดี๋ยวนี้
โอ้นี่ครับนี่
ครับ
อ้ายเราตัดปาล์มแบบเราเราสิจิ้มเบิ่งซะก่อนผู้ลางคนนี่ตัดไปซ้ำนี่
ครับ
มันบ่ถูกต้องนะครับต้องเอาปาล์มที่มีคุณภาพนี่อ้ายเราคัดคุณภาพไปขายโดยเฉพาะตัวใดตัวใดยังบ่ทันได้ ก็บ่ต้องบ่ต้องเอาไปเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
บ่ต้องยัดใส่ไปให้เขา
อืม
โอ้ นะครับผู้ใดไปขายปาล์มอุ้ยหมากหลายแห่งเด้อพี่น้อง
ช่วงนี้กำลังเป็นดอกครับ ขึ้นดี
โอ้กำลังเป็นดอก
ครับผม
โอ้ยก็เฮ็ดหมองย่างมันก็ง่ายดีเด้นี่ผมว่ามันสุดยอดแห่งความง่ายเลยนี่
ครับ น่าสิอยู่ประมาณอ่า สิ้นเดือนไอ้ไอ้ กลางเดือนก็ได้ตัดอีกครับ
กลางเดือนก็ได้ตัดอีก
ครับผมประมาณพวกที่จ้องไว้เนี่ยแหละครับนาซีแมน
โอ้นี่ก็เป็นหมากดีครับพี่น้องพอพอเขาตัดออกเขาก็สิเห็นเหลือประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
นะครับ อืม
เงินเดือนละหมื่นกว่าบาทก็บ่น้อยเด้อครับพี่น้องสำหรับพี่น้องบ้านเฮาอยู่ แล้วก็ปาล์มนี่มันจุกจิกอยู่บ่อ้าย มันมันเลี้ยงยากบ่ครับปาล์ม
ก็ บ่ครับ แค่เฮามีฝุ่นมี อาหารให้มันกินนะครับไปไง
อืม
ครับ
หลักๆอยู่นี่อยู่สวนอยู่สวนไอ้วัดนี่ไอ้วัดใส่หยังนอเป็นพิเศษ
เอ่อก็ ปุ๋ยคอกผสมเคมีมั่งครับ
ปุ๋ยคอกแหน่เคมีน้ำบ่ครับผม
ครับผมแล้วก็ เอ่อปุ๋ยหมักไปครับ
โอ้ได้ใส่ปุ๋ยจากกลุ่มปาล์มเพิ่นนำอยู่บ่นี่
ได้ใส่อยู่ครับ
โอ้ปุ๋ยจากกลุ่มปาล์มส่วนมากก็สิเป็นปุ๋ยเคมีเนาะครับเนาะ
ครับผม
เป็นไอ้แม่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกสิบ
ครับ ครับครับ
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์นะครับเป็นปุ๋ยปาล์มเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
โอ้มื้อนี้มาตีแพร่เรื่องนี้เนาะครับเนาะประสบปัญหาหลายคน
ครับผม
เรื่องหนูแน่เรื่องมันหกแน่นี่ล่ะครับไม่รักไปหาอยู่ไสอ้ายเราจัดการให้เห็นชัดเจนเลยครับ
อืม
โอ้เอาตัวนี้มันพอแล้วตัวนี้อ้าย
ครับ
เนี่ย นี่มันพอได้นี่
เอาตัวนี้มันบ่ค่อยสมบูรณ์ครับเอาไว้ครับบ่ตัด
นานพี่น้องมึงที่ละครับ
ครับมันบ่สมบูรณ์ครับ
บ่ค่อยสมบูรณ์นะครับกับบ่ยัดใส่ไปเด้อครับพี่น้องนี่หน่วยมันโลนน่ะได้
ครับ ครับ ครับ
มันสุกก็ได้นี่
ครับ
คนละคนก็ยัดใส่ไปได้นี่
อืมบ่ครับมันบ่บ่ครับมันบ่มีคุณภาพครับ
ปล่อยทิ่มไปเลย
ครับผม
โอ้ยครับขอบคุณแทนกลุ่มปาล์มได้หลายครับพี่น้อง ไอ้เราผู้ลงคนก็จับยัดไป จับยัดไปอันนี้ดำไปน้ำมันนั่นซื่อๆครับ
หากำลังขึ้นครับใส่ปุ๋ยไปหากำลังขึ้นมากิน
โอ้ ไอ้ฝังปุ๋ยบ่นี่หรือจังไดคือ
ครับฝังฝังครับ
โอ้พี่น้องหาเพิ่นกำลังขึ้นมา
เคลียร์ออกครับเคลียร์ออกก่อนแล้วก็ หว่านปุ๋ยแล้วก็
โอ้
ให้มันได้กินนะครับ
ให้มันได้กินเป็นหากฝอยหน่อยเนาะหากปาล์มนี่เนาะ
ครับ ครับเป็นหากฝอย เพราะว่าหากง่ายมันออกไปไกลแล้วครับ
หากใหญ่ออกไปฮอดรอให้หน้าพี่ล่ะ
ครับผมครับ
โอ้เขาก็งามเขาแก่วัด
อืม
งามแฮงปลูกปาล์มบ่ต้องย่านว่าเขาสิบ่งามเนาะ
ครับ
งามคือเก่า
ปลูกได้เขาต้องแต่งใบคือมันโน้มลงมาแห้งจักหน่อยครับก็
โอ้
เอาปลายมันออกครับ
ครับอู้เบิ่งภาพภาพรวมที่อ้ายเพิ่นแต่งที่ล่ะครับพี่น้อง
แค่นั้น
มันเป็นระเบียบเรียบร้อยมันมันงามนะครับแล้วก็ถ้ารายได้เดือนละหมื่นกว่าบาทนี่โดยที่พี่น้องอยู่เฮือนอยู่ซ่าน
ครับ
อันเฮาจำเป็นต้องมาหดน้ำหดในมันอยู่บ่ครับอ้าย
บ่ครับปล่อยเลยครับตัดใส่แตะปุ๋ย
น้ำนี่บ่เคยได้หดจักเทื่อ
ปุ๋ยฝุ่นครับ
หน้าแล้งมันกินน้ำแนวใดอ้าย
เอ่อบางถ้า มันก็มีน้ำชลประทานมั่งนะครับ
โอ
ปล่อยเขามาเขาทำหน้าพร้อมครับเป็นหน้าปัง
้ เขาเฮ็ดนาปังจังซี่บ่อ้าย
ถ้าครับถ้าสมมติว่าน้ำเอ่อบ่มีหน้าปังก็ ใส่แบบไปน้ำหยดก่อนครับ
โอ้ครับ
หดก่อนครับ ให้มันให้มันอยู่โตก่อนแล้วค่อยบ่ต้องหดก็ได้ครับปล่อย
ถ้าอยู่โตละง่ายเลยบัดนี้
ครับอะครับปล่อยเลยครับถ้าใส่ตะฝุ่นตะปุ๋ยพอหากมันไปกินเลิกแล้วครับมันไปไกลแล้ว
โอ้ ครับหน้าแล้งเฮาก็มีปาล์มขายอยู่บ่ครับอยู่นี่
มีมีครับผม
มีตลอดปีเนาะอยู่นี่เนาะครับเนาะ
ครับผมมีมีมีตลอดปีครับ
โอ้ยจะมันดีครับพี่น้องมีความงามแฮง
ครับ
ไอ้เราเฮ็ดนี่บ่แม่นน้อยๆคันแท้เด้อครับแต่ว่ากว่าสิเฮ็ดได้สะอาดปานนี้ก็ขยันครับผมยอมรับในความขยันถ้าผู้ใดสิจ้างก็จ้างเด้อครับนี่
<laughs>
<laughs> ถ้าผู้ใดจ้างก็สิได้ปาล์มคันแท้สะอาดแนวนี่ผมเคยเห็นมีมีมีผู้เพิ่นเฮ็ดก่อนเพิ่นจ้างอ้ายไปเฮ็ดเพิ่นไหวว่านกันไปเฮ็ดเนาะครับอ้ายก็เฮ็ดได้งามแนวนี้เลยครับพี่น้อง
ครับ
อู้ยงาม
กลางเดือนในการนาสิพอได้มั้งครับนี่
รอบหน้าบ่อ้าย
ครับนาสิโอเคแล้วครับ
อุ้ยรอบหน้าถ้ารอบละสองเท่าไหร่นี่ก็โอเคแล้วเนาะครับเนาะ
รอบหน้า ครับ
พอเฮาซับทุกสิบห้ามื้อเนาะ
ครับ
โอ้ยแน่นอนแฮะ
อืม
นี่ครับพี่น้องโอ้หม่องนี้มันเป็นปลาโจดปลาหยังตัวนี้เนาะอ้ายเนาะ
ครับมันเป็นปลาโจดคืออันนี้ทำลายยากครับ
ทำลายยาก
หากมันหากหลายแล้วก็ลึก
ใช้เวลาโดนบ่กับหม่องปลาหม่องนี้
เดินอยู่ครับ
<laughs> โอ้
เกือบสองสองมือเลยครับ
โอ้ยเอาพี่น้องเนาะ
พอเขาต้องขุดหากมันขึ้นมานำครับ
โอ้อ้ายปีนหากเพิ่นออกมานำ
แมนพอหากมันก็ต้องกองไว้เป็นทีอย่างมันฝนตกมันขึ้นมาอีกมันสิจัดการยาก
โอ้แต่บ่เกินปีเนาะครับเนาะน่าเป็นปุ๋ยเบิดเนาะ
ครับครับ
นี่ครับพี่น้องปาล์มปาล์มภาคอีสานโอเคแล้วนี่ครับทั้งในก็เป็นสันเป็นสันอยู่มันมีหมากหลายสันตัวนี้อ้ายทั้งในยังก็มีหมากมีดอกขึ้นมาเรื่อยๆ
กำลังย่อย อืม ครับมันไปเรื่อยๆของมันครับแต่มันสูงไงพุ่นล่ะครับ
อืม แน่นอนแฮงแน่นอนแฮงจักหน่อยนี่เป็นเศรษฐีเนี่ยนี่จักหน่อยนี่
<laughs>
บ้านแขมก็อยู่ดีกินดีครับย้อนปลูกปาล์มไปนำเนาะครับพี่น้องทั้งกันท่า
ครับ อีนี่ตัวนี้ประมาณเดือนกว่าๆพุ่นล่ะครับเนี่ยจังซี่
ประมาณเดือนกว่าๆบ่อ้าย
ครับเพิ่มสิใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วก็สุก
อืม เนื้อมันสิซ้ำใดเนาะอ้ายเอามีดชิ้นให้ผมเบิ่งแหน่นะสิได้บอก
เนื้อมันตัวนี้ยังเขียวอยู่ครับนะครับคือยังใส่บ่ได้เลยครับ
โอ้ยังเขียวอ่อนแห้ง
ครับผมนี่ยังอ่อนแห้งครับ
โอ้
ใส่บ่ได้แล้วครับ
นะครับ
ตอนประมาณเดือนกว่า
ผู้ลางคนว่าปาล์มดำนี่คือปาล์มสุกหน่วยสุกมันบ่คือผลไม้แนวอื่นตัวเนาะครับเนาะ
แม่นๆครับ
สุกมันต้องเป็นสีเหลืองนะครับเนาะ
ครับเหลืองแดง
เหลืองแดงเนาะครับ
แล้วแล้วแต่พันธุ์ครับพันธุ์สุกดำก็มีครับ
อ๋อ โอ้สุกดำแบบแบบบ่เหลืองแห้งคือหมู่
ครับ ครับ
โอ้มีหลายสายพันธุ์ต้นนี้ของอ้ายอยู่นี่
มีหลายพันธุ์ครับตามตาม
อันนี้พันธุ์หยังกันซั่นนี่ต้นนี่ผมคือบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ตัวตัวนี้ ตัวนี้เอาไว้ซื่อๆครับตัวนี้
โอ้ผมบ่เคยเห็นเลยนี่
เอาไว้เฮ็ดโถมมันคือมันเอ่อมันแตกมันแตกยอดครับมันแตกยอดทีแรกมันมันหักเลยครับแล้วก็
โอ้
เผอิญไปตัดไปตัดแล้วมันขึ้นมาเป็นสองงาครับเป็นสองยอดก็เลยปล่อยเลย้ครับ
โอ้จากต้น โอ จากต้นมันหัก
ครับ
ก็เลยเป็นเงาบักใหญ่หนึ่งบาดนี่
ครับ
โอ้ยประมาณเงาสองเมตรกว่าครับ
ก็เลยตัดถิ่ม ให้เป็น
เอาไว้เด้ออ้ายเอาไว้อย่าถิ่มเด้อนี่
ครับไว้เป็นโฮมเป็นนั่นแหละไปแล้วครับ
โอ้อ้ายเอาไว้ตอนนี้อ้ายเอาไว้แค่ยอดเดียว
ครับ
ก็เป็นหมากแล้วตัวอ้าย
ครับกำลังครับกำลัง
กำลังเป็นดอกนะครับ
ครับ
พี่น้องโอ้ยเป็นปาล์มแปลกปาล์มต้นใหญ่สองเมตรครับพี่น้อง
อืม
อู้มีบักหลายยอดถึงได้อ้าย
ครับครับกำลังทำลายถิ่มครับซุ่มนี่
โอ้
ทำลายออกเลยครับ
ทำไรอ้ายสิเอาไว้แค่ต้นเดียวหั่น
แมนครับ
โอ้ถ้าหลายต้นสิหกบ่หรือเป็นจังได
แมนครับมันมันเป็นหมากผสมบูรณ์ครับ
เป็นหมากบ่สมบูรณ์
ครับ
โอ้เป็นแต่แสบจ้ะ
อืม อืม
โอ้หวานดีล่ะอ้าย
แมนก็พ่อกับยอดมะพร้าวครับ
หวานแห้ง หวานแห้งครับโอ้นี่ให้หน้ากับปกติน้ำ อ้ายเป็นคนที่มีน้ำก้อนหมู่ฝนตกเมื่อคืนนี่
ครับ <laughs>
นี่ครับพี่น้องความดกของปาล์มของไอ้วัดเพิ่นเฮ็ด อันแท้นี่ก็ประมาณสี่เมตร สี่เมตรห้าเมตรน้อยเนาะ
ครับเดี๋ยวเอาเข้ามาอีกจักห้าสิบเส้นกับพ่อละครับจบทีเนี้ย
จบเลยเนาะครับ
ครับผม
ตลอดอายุเลยบัดนี้
ครับ
อู้งามแห้งพี่น้องเตี้ย เบิ่งงามแห้งงามแห้ง นี่ครับ หมากปลามีแต่หมากใหญ่ๆได้นี่แต่วันกับค่างามันนำจงงานไว้ในช่วงนี้ครับก่อนที่เฮาสิตัดแต่งให้หมากสมบูรณ์กว่านี้ก่อน
อืม
หน้าก็บ่มีปัญหาแล้วก็อุปสรรค นี่ก็เป็นทางเที่ยวหน้าบ่าวศักดิ์ศรีนะแต่ว่ามาเห็นอ้ายเพิ่นหลายเทื่อแล้ว เห็นหลายเทื่อที่เฮ็ด แล้วก็เฮ็ดแห้งเฮ็ดแห้งงามไปเรื่อย ก็เลยอดใจบ่ได้ก็ต้องเข้ามาอันส่งต่อความรู้ตัวนี้ให้กับพี่น้องที่เฮ็ดสวนปาล์มในกันแท้ นะฮะ ปาล์มจักจักร้อยต้นอ้ายถึงร้อยบ่
ร้อย ประมาณร้อย หก ร้อยเจ็ดต้นนี่แหละครับ
ร้อยเจ็ดต้นตีว่าร้อยซะเนาะมันแล้วเนาะ
ครับครับครับร้อยต้น
โอ้ได้ผลผลิตหมื่นกว่านี่ถือว่าโอเคได้ได้อ้าย
ครับครับ โอเค
โอ้ย เป็นหมากอ้อมต้นด้วยครับพี่น้อง
ครับตัวนี้ก็ประมาณนั่นแหละครับประมาณ อีกสิบห้ามื้อไปแล้วครับ
โอ้อีกสิบห้ามื้อจึงสิพอตัด
ก็ตัดได้ ครับ
โอ้สุดยอดแฮง
มันอาจจะสุกแห้ง
สุดยอดดีครับปาล์มถึงกันหน้า มีอยู่เป็นแหล่งใหญ่อยู่ตำบลบ้านแขมเฮานี่ล่ะครับอำเภอพิบูลจังหวัดอุบล เป็นแหล่งใหญ่นะครับผมว่าน่าที่สุดเลยนะครับแถวๆนี้ ซื้อได้จักเท่าใดได้หลายร้อยตันนะครับมื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง
อืม
โอ้ย ความงาม
ครับกำลังขึ้น
ถ้าหมู่เฮ็ดในเด้อแนวนี้อ้าย
อ่า
จะมันดีแฮง มื้อนี้มาขอความรู้จากอ้ายโดยเฉพาะนะครับเพื่อไปเป็นวิทยาการให้กับหมู่
แทงไป
สุดแถวแล้วครับพี่น้องบ้านนี้สิได้
สุด หอดหนทาง ตัวนี้มันสิเป็น พันธุ์อีกพันธุ์หนึงครับตัวนี้พันธุ์จักมันพันธุ์หยังผมบ่รู้มันเป็นสุกแล้วมันเป็นสีทองครับ
อ้าว
ตัวนี้สุกแล้วเป็นสีทองครับ
อันนี้บ่มันสุกสบ่เหลืองๆนี่
ย่างครับย่าง ย่างครับตัวสุกตัดไปขายแล้วครับ
ห่วย โอ้เหลืองๆนี่บ่มันสุกเลยครับพี่น้อง
ครับมันสีเหลืองครับบ่แดงเลยครับตัวนี้มันสีเหลือง
โอ้เป็น
มันมีอยู่ประมาณห้าต้น
มันเป็นพันธุ์หยังคะนี่
ครับ จะพันพันหยังดอกครับ แต่ก็หน่วยใหญ่แล้วก็
แต่ว่าพันธุ์นี่เฮาซื้ออยู่ไสกับกับพอได้บ่อ้ายหรือว่าต้องไปซื้อ
มันครับครับครับตัวนี้มันมาร่วมกันครับแต่น่าสิแยกน่าต้องถามเขาว่ามันสุกเหลืองๆมันมันพันธุ์อีหยังอ่ะ
โอ้ โอ้
แต่ผมไปซื้อมาผมก็ซื้อมาร่วมเลยครับ
มีทั้งสุราษฎร์มีทั้งอีหยังเนาะครับรวมได้หลายอย่าง
ครับ ครับ แต่มันตัวใดเป็นตัวใด
ครับ อาจารย์อันสุดท้ายนี่อยากให้อ้าย อัน แนะนำนะครับว่าผู้ที่ปลูกปาล์มถึงคันนานี่
อืม
สิต้องเตรียมตัวจังไดเนี่ยครับ
ครับก็ เอ่อ ปลูก บ่ต้องปลูกคันนา บ่ต้องให้มันสูงนะครับ
โอ้ครับ
ครับผมตัวนี้รู้สึกมันจะสูงแห้งไปนิดนึง นะครับเฮ็ดให้เฮ็ดให้อ่าหากมันหากิน
ครับประมาณจัก
อาหารยากครับ
โอ้ครับคือคือคือถ้า
ครับผมแล้วก็น้ำพร้อมครับ
น้ำพร้อมน้ำตรงมีเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
เรื่องคันนากับเรื่องน้ำอ้ายเห็นเป็นสำคัญเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
โอ้แม่นอ้าย
ครับ
ดีแฮง เอาบัดตานี้ซ่องเฮาซ้ำนี่ก็เนาะครับพี่น้องโดนเติบแล้วมื้อนี้สิบแปดนาทีแล้วนะครับพี่น้องขอขอบคุณในวัดได้หลายครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ